เป็นอะไรไปหนูคิดคนเดียวก็คือรักหนูรักทุกคน แต่หนูไม่เคยคือเพราะว่าหนูไม่เชื่อหนูรักเขามาก
นะครับ คน
หนูมีแต่เขาแบบเอออะไรก็เขาตาม
ก็ นี่แหละครับ นี่ปลากระป๋องนะ
นาแสดงความเสียใจด้วยยาเสพติด ถัดมานครสวรรค์มีเหตุการณ์ชุลมุนคุณผู้ชมคะ
น่าจะ นี่นะครับ <laughs> อร่อยอยู่นะฮะ
ที่คือได้รับแจ้งเหตุคนร้ายเป็นคนขี่
น่าจะอร่อยอยู่นะฮะ นี่ปลากระป๋อง
อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะในเขตเมืองจังหวัดนครสวรรค์
น้ำเริ่มเดือดแล้วครับทุกคน เราก็
บ้านเขาเป็น
<coughs> เทปลากระป๋องลงไปเลยเทลงไปเลยจ้า
คนร้ายเนี่ยบุกมาก่อนโดยการเอามีดมาแล้วทำร้ายทางด้านของสองพี่น้องเนี่ยแล้วสองพี่น้อง
อืม เทลงไปเลย เครื่องปรุงเราใส่ไปแล้วเนาะ เครื่องปรุงจาก
สู้ด้วยอาวุธก็คือมีจอบกับมีดแทงสวนเข้าไปทำให้นายชนทีที่เป็นคนบุกมาเนี่ยเสียชีวิตคาที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
มาม่าเลยนะครับ อืม อืมเราก็ เนาะ
ก่อนที่นายชลทีจะนอนแบบอยู่กับพื้นแบบนี้
ทำไป จำแล้วครับ วันนี้ผมบอกเลย
นี่คือวงจรปิดวินาทีชุลมุนกันนะคะและคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นสองกับหนึ่งอ่ะเพราะว่าคนร้ายมาคนเดียวแล้วมาเจอพี่น้องกัน
อืมอืม เทใส่เข้าไป ล้อมเดือด ล้อมเดือดก็
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเรื่องของการยา
ใส่นี่ลงไปเลยครับ
ชุลมุน
นี่ ใส่ลงไปเลย
นี้ว่า
ใส่ลงไปเลย อร่อยแน่แน่ๆนะครับผม
คู่กรณี เอามีดมาบุกมาถึงหน้าบ้าน
อย่าไปเยอะกับมันครับชีวิตกินไป
เรศกับนาย
มีแค่นี้เรากินแค่นี้นะครับ
เรศกับณัฐพงศ์อยู่ที่บ้านค่ะแล้วพอเห็นว่า
อืม อืมลองดูครับ เดี๋ยวรอเดือดกันนะฮะ
พี่น้องก็เลยช่วยกันชุลมุนมีมีดจาบจอบ
อืมรอเดือดก่อนรอเดือดก่อน เดี๋ยวผมลุกไปเอา ช้อนก่อน เอาเอาช้อนมาคน
คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ
อืมช้อนอยู่ไหนวะ
ว่าณัฐ
เอาช้อนอยู่นี่
ตำรวจจับเอาไว้ได้
อืม
ณัฐวุฒิหาย
อ่า
สุดท้ายณัฐวุฒิ